ค่ะ ป้าพามาเบิ่ง อ่า ผักสวนครัวรั้วกินได้ของป้าเนาะ จ้ะ นี่ อ่า นี่คือดอกกะหล่ำเด้อจ้ะ นี่ดอกกะหล่ำ ดอกกะหล่ำจ้ะ นี่เป็นดอกกะหล่ำค่ะ นี่ดอกกะหล่ำเนาะ อันนี้ก็คะน้า คะน้าค่ะ คะน้าจ้า นี่คะน้า แล้วก็นี่ผักชี ผักชีไทยจ้ะ ต้นบักหุ่งจ้ะ เมื่อวานนี้ป้าลงอีก นี่เอาคะน้าที่เหลือ อ่า มาลงอีก ให้ ให้แจกพี่แจกน้องไปพร้อม อืม มันหลาย พู้นอันนั้น นี่คือแตงโมเนาะ แตงโมออกดอกแล้วจ้ะ แตงโมจ้ะ แล้วก็นี่บักเขือ บักเขือตอแหล อืม นี่ต้นบักเขือตอแหลจ้ะ ต้นบักหุ่ง นี่แขกดำค่ะ อันนี้ดำเนินจ้ะ แขกดำกับดำเนินจ้า เนาะ แล้วอันนี้ อันป้าก็ซื้อเม็ดผัก ผักไอ้นั่นมาปลูกมันคือเป็นจั่งซี้ ป้าก็บ่รู้ เออ ก็งงงง แล้วนี่ต้น นี่ถั่วฝักยาวจ้ะ ถั่วฝักยาว ปลูกเมื่อวานเนาะ เขา เขา เขาต้องปลูกใส่หลุม ป้าบ่รู้ ป้าก็มาปลูกใส่กระถาง พอนั่นงอกก็ต้องรีบเอาออกมา นี่ค่ะ นี่ป้าถ่ายให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวป้าจะรดน้ำจ้ะ นี่ผักสวนครัวรั้วกินได้ของป้าตุ้ยกะปีเนาะจ้ะ อันนี้ไอ้ใบเตย นี่อีก อืม เนื้อ เนื้อที่เราหลาย เนื้อที่เราน้อย เราก็ต้องนั่น อันนี้ผักขา ผักขาค่ะ เดี๋ยวสิมาตัดยอดนั่น เพิ่นว่าอย่าให้มันสูง มันก็สูงไปอยู่เดะเนาะ อืม นี่นี่นี่ผักขาจ้ะ นี่ทางนี้อีกเด้อจ้ะ นี่ นี่ดอกกะหล่ำ ดอกกะหล่ำค่ะ นี่ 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 นี่ผักขาจ้ะ อัน อันนี้ต้น นี่ก็ผักขานี่ก็แม่น นี่ มาปลูกทางนี้นำแบบเขตเป็นเขตเป็นแดนไว้ บ่ให้ อ่า คนได้ย่างลุยเข้ามาเนาะจ้ะ ไอ้ นี่ นี่ จ้ะ อืม นี่ล่ะ อ่า ผักไอ้นี่ ฮั้วกินได้เราเนาะ ผักขาจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้ แล้วก็นี่ต้นขิง อัน อันนี้ต้นไอ้นั่น โอ๊ย ป้าก็จำชื่อบ่ได้ เออ เนาะ ค่ะ นี่ ไอ้นี่เป็นแบบใบไม้ใบหยังมันหล่น ลุงก็กวาดเอามาใส่ นี่ต้นข่าเราเนาะ ข่าก็กำลังงาม ข่าก็แตกหน่อแตกหยังแตกใบขึ้นนั่น นี่ สวยค่ะ ข่า อันนี้ต้น ต้นบักกูด ป้าซื้อมาใหม่ ซื้อมาเพิ่ม ว่าต้นบักกูดนั่นมัน ที่เขาแถมมาน่ะมันน้อย บ่ บ่ใหญ่บ่นั่นค่ะ ใหญ่ช้า อืม ป้าก็เลยซื้อมาเพิ่ม ซื้อมาเติมอีกเนาะจ้ะ ค่ะ นี่เด้อ พืชผักสวนครัวฮั้วกินได้ของป้าจ้ะ ค่ะ อุ๊ย นกกระจิกกระตัก พู้นน่ะ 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 ค่ะ พู้น อืม นี่ พืชผักสวนครัวฮั้วกินได้เนาะจ้ะ เดี๋ยวป้าสิรดน้ำก่อนที่นี่จ้ะ รดน้ำต้นไม้ก่อนแล้วค่อยสิไปแล่นออกกำลังกายดอกจ้ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ